จ้าอยู่กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ น้องตั้นกลหลุม ท่อนะคะ กลหลุมถังแซกแล้วก็ท่อน้ำเสียนะคะนี้ แบ่งเดี๋ยวคนละหลุมกับคุณพ่อทรายนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเสร็จไหมวันนี้ ไม่รู้คนจะเสร็จหรือว่าอะไรจะเสร็จเนี่ยละวันนี้ เสร็จแน่นอนคนเสร็จ <laughs> นี่ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องตั้นด้วยนะคะ กับคุณพ่อด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้จัดเต็มงานหมูหมูแต่ไม่หมูนะ นี่ค่ะไม่ไหว กดลงไป กดลงไปได้เท่าละ2 เซนเนาะค่ะ ต้องเอาน้ำแช่ไว้เพราะว่า ดินแน่นมาก ดินมั่นมากเลย เป็นนั่นเลยคุณพ่อ ฮะแข็ง <laughs> สู้ไม่สู้ <laughs> สู้ไม่สู้ก็ต้องสู้แหละวันนี้ <laughs> นี่ค่ะ เพราะว่าได้เว้าเอาไปแล้วว่าสิก้นหลุมเฮ้อเด้ <laughs> ก็ต้องได้ทำแหละนี่ค่ะ โอ้ยต้องเอาน้ำมาไว้ก่อนเนาะค่ะ แข็งคัก ใกล้ใกล้ความจริงไหมไม่ใกล้เลย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้ากราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจคอยให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยทุกๆท่านจ้า กราบขอบพระคุณมากค่ะ อันนี้น้องตั้นเอาน้ำมาไว้นี่เนาะค่ะ คุณพ่อทรายไม่ชอบใส่น้ำเนาะค่ะ เพิ่นว่ามีมักความสกปรกเพิ่นว่า <laughs> อันนี้น้องตั้นชอบความสกปรก <laughs> จะได้กลง่ายเด้ เพิ่นมีเสือน้ำพุดะ โอ้ ขนาดเสียมยังย่านเลยน่ะ ดังตึกตึกเลย ดูความแข็งของขี้ดินเด้อค่ะพุดะ
เชิญว่าเจ้าสิให้ข่อย้คนนกขนาดเจ้า
โอ ย แล้ว
คน
อันนี้คุณพ่อรับผิดชอบหลุมตัวนี้เนาะค่ะ
เออ
อันนี้ส่วนน้องตั้นรับผิดชอบนี่ค่ะ หลุมตัวนี้เสือน้ำค่ะมาน้ำไว้ก่อน ฉันไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวเลย คุณพ่อเอาแบบแห้งๆเลยคุณพ่อ เพิ่นว่าย่านเป็นขี้ตมเพิ่นว่า ค่ะ ถ้าน้ำซึมลงไปก่อนเดี๋ยว จะได้กลนตอน น่าสิได้กลนตอนบ่ายคุณมั่งนี่ค่อย <laughs> เอาน้ำเสิร์ฟเป็นชั่วโมงแล้วยังมีซึมเลย ความแข็งของดิน โอ้
เอาลงไปเดี๋ยวก็สิบ่ไข่อยู่บ่จักหน่อยอยู่บ่
ผลึกผลือ เอาสู้ๆคุณพ่อสู้ๆ